สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 มานำเสนอครับ เรื่องของคนลูกผู้ชาย นายกประยุทธ์เนี่ยเหมือนทุเรียน ทรงก็อย่างแบด แถมหนามแหลม แตะทีไรแซดทีนั้นทั้งอยู่บนต้นสูง แต่แปลก ยิ่งสูงยิ่งสอย ยิ่งหนาม ยิ่งอยากปล้ำ ยิ่งตำมือ ยิ่งยั่วให้ฉีก ยิ่งมีกลิ่น ยิ่งท้าทาย และยิ่งกิน ยิ่งยั้งไม่อยู่ มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ แต่โคตรแพง มีเท่าไหร่ไม่พอขาย เมื่อวานวันเกิดนายก เห็นรัฐมนตรีบางคนในความเป็นแมน เมื่อความรักผูกพันจากใจจริงที่มีต่อนายกทะทังออกมา การแสดงออกมันตะมุตะมิดี ใครเห็นก็อดยิ้มไม่ได้ เสแสร้งกับจริงใจเนี่ย เครื่องชั่งตวงวัดวัดไม่ได้ ใจต่อใจเท่านั้นที่วัดได้ รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูล โอบกอดนายกที่ทำเนียบเมื่อวานก็ประมาณนั้น นายกประยุทธ์ตัวท่านเป็นหน้าบ้าน อาจารย์น้องนราพรจันโอชาเป็นหลังบ้าน แต่ตอนนี้นอกจากหน้าบ้านหลังบ้านแล้ว นายกมีทั้งคนใกล้บ้านเรือนเคียง และทั้งคนข้างบ้าน รวมเป็นหมู่บ้านแห่งมิตรสหาย เพื่อนผองน้องพี่น่าอิจฉา และนี่คือคนข้างบ้านคนหนึ่ง ที่อวยพรวันเกิดนายก แต่ด้วยความเป็นลูกผู้ชายเต็มตัว การแสดงออกจึงดูจะสไตล์แมนๆไม่ละเมียดเหมือนหญิง แต่ก็นั่นแหละ สไตล์แมนๆคือสไตล์ลูกผู้ชายหัวใจเต็มร้อย เกะกะ เก้งก้าง แต่โอโถงกว้างขวาง คนโบราณเรียกคนประเภทนี้ว่า คนใจนักเลง ใครมีมิตรสหายสไตล์นี้รีบคบไว้เลย นอนหลับไม่ต้องระแวงว่าตื่นขึ้นมาจะมีมีดปักคาหลัง ไม่บอกว่าใครให้อ่านดูเอง สุชาติชมกลิ่น Happy Birthday ลุงตู่ เวลาลงพื้นที่ชาวบ้านจะเดินมาหาผมและพูดว่า เสี่ยเฮงอย่าทิ้งลุงตู่นะ อยู่กับลุงตู่อย่าไปไหนนะ ซึ่งผมก็ตอบได้อย่างเต็มปากว่า จากวันแรกจนถึงวันนี้มีเพียงความรักปรารถนาดี และยินดีจะอยู่เคียงข้างทุกสถานการณ์ ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่ แต่มันคือทั้งหมดของความรู้สึก ขอบคุณแฟนเพจผม และพี่น้องทุกคนที่รักลุงตู่ครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร เราก็จะไปกันต่อครับ เดินไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ผมกับลุงตู่ แต่หมายถึงผม ลุงตู่ และพี่น้องประชาชนทุกคน เราจะช่วยกันพาประเทศชาติบ้านเมืองให้พัฒนาไปในทุกๆมิติ ความปรองดองของประชาชนทุกฝั่งฝ่ายที่ลุงตู่มุ่งหวังจะเห็นมาตลอด อาจยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้ แต่ไม่มีวันไหนที่ลุงตู่ไม่รอ ไม่ว่าคุณจะรักหรือไม่รักลุงตู่ แต่ลุงตู่มีเพียงความปรารถนาดีให้คุณ Happy Birthday พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 21 มีนาคม 2566 ทั้งนายกทั้งอาจารย์น้องอ่านแล้วคงอมยิ้ม ที่รัฐมนตรีสุชาติโพสต์เฟซขอบคุณแฟนๆแทนเสร็จสรรพในงานวันเกิด รัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่น ลูกผู้ชายลูกน้ำเค็มคนนี้พูดกันตรงๆ ท่านสไตล์นักเลงชาวบ้าน ไม่คิดว่าท่านจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานที่ถูกฝั่งถูกฝากระไรป่านนั้น ยิ่งตอนโควิดด้วยแล้ว ที่คนงานตามโรงงานรอดและที่โรงงานต่างๆไม่ต้องปิดตาย ทำให้อุตสาหกรรมธุรกิจส่งออกเดินหน้าได้ ก็ด้วยปิดทองหลังพระรัฐมนตรีสุชาตินี่แหละ ท่านทั้งผลักทั้งดันทั้งไฟหาวัคซีนไปฉีดคนงาน กับคนติดโควิดออกจากคนไม่ติดไปอยู่ hospitel แทนการปิดโรงงาน เรื่องค่ารักษาค่าที่พัก คนงานคือคนครอบครัวกระทรวงแรงงาน ฉะนั้นไม่ต้องห่วง รัฐมนตรีสุชาติทำให้คนทุกคนได้รู้จักม.33 และได้รับอานิสงส์จากม.33 ว่าด้วยเงินประกันสังคมจนชีวิตรอดยามนั้น ท่านจึงเป็นทั้งขวัญใจ เป็นทั้งที่พึ่งของผู้ใช้แรงงานทุกคน ใครยามถูกเอารัดเอาเปรียบ บากหน้าไปถึงกระทรวงปั๊บ รัฐมนตรีสุชาติโทรศัพท์ถึงนายจ้างให้รีบมาเคลียร์ทันที เรียกว่ารัฐมนตรีสุชาติกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานใจถึงใจไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ติดขัดตรงไหนมีปัญหาอะไรพูดตรงๆมาเลย ทั้งคนงานในประเทศนอกประเทศ รัฐมนตรีสุชาติจัดการให้ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง คือครอบคลุมถึงครอบครัวคนงานกันเลย ท่านจึงเป็นที่รักเคารพของข้าราชการกระทรวงแรงงาน ข้าราชการที่ผมรู้จักบอกว่า รัฐมนตรีสุชาติทำให้กระทรวงแรงงานมีความหมายมีคุณค่าขึ้นมาก แต่เหนื่อยเพราะท่านจี้งานตลอด แต่ก็สนุกสุขใจ กระทรวงคึกคักมีชีวิตชีวาเป็นที่พึ่งที่หมายของสังคมชาติ ได้สมค่าของคำข้าราชการเพื่อประชาชน รัฐมนตรีสุชาติเนี่ยถ้าจำไม่ผิด แค่มีข่าวนายกจะหลีกทางออกจากพรรคพลังประชารัฐให้พี่ป้อมบริหารได้คล่องตัว เป็นคนแรกมั้ง ทั้งที่ยังไม่รู้หนทางข้างหน้าจะไปเป็นหรือไปตาย แต่รัฐมนตรีสุชาติไม่รอดูดินฟ้าอากาศอย่างสมศักดิ์ ยกมือปุ๊บนายกไปไหนผมไปด้วย คนอย่างนี้ต้องคบ ไม่ทำให้เสียชื่อคนเมืองชลคนนักเลงเลยจริงๆ เป็นผมต้องคิดหนักนะ นายกมีตัวคนเดียวกับไอ้นั่น ไปไหนก็ยังไม่รู้เขาเป็นทหารมีเหล่ามีพวกมีรุ่นมีสกุลในการคบหาแล้วเรา ถึงมีตำแหน่งรัฐมนตรีก็จริงแต่มันไม่จีรัง แค่ชาวบ้านเต็มขั้นไม่มีเหล่าไม่มีรุ่น ถ้าไปแล้วไม่ถึงฝั่งนายกมีที่ไป เราไม่ใช่เหล่ากอทหารจะไปกับเขาก็ไม่ได้ ฉะนั้นต้องคิดมากหน่อย ตามโบราณว่ายังไม่เห็นน้ำอย่าเพิ่งตัดกระบอกยังไม่เห็นกระรอกอย่าเพิ่งโก่งหน้าไม้ ก็ต้องยอมรับ ว่าใจผมทาบไม่ติดรัฐมนตรีสุชาติในด้านนักเลง จะมีสักกี่คนในโลกที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข จึงนับว่านายกประยุทธ์เป็นคนมีวาสนาคนอยู่ไกลจะเกลียดปากครั้นอยู่ใกล้จะรักน้ำใจ ดังนั้นไม่แปลก ทั้งครม. 35 คนจะมีถึง 34.99 ที่ใจเขาอยู่ที่นายกและใจนายกอยู่ที่เขา เรื่องเช่นนี้ยากพูดยากเอ่ยแต่เห็นได้จากการกระทำ ใครเคยได้ยินนายกนินทาตำหนิรัฐมนตรีคนไหนลับหลังบ้าง ช่วยมายืนยันกับผมด้วย จะมีทองคำมาดามเฮงสมนาคุณ รัฐมนตรีก็หลายท่านนะ ที่ท่านให้เกียรติผมได้พูดคุยยกเว้นรัฐมนตรีสุชาติ ทุกท่านพูดถึงนายกด้วยคำว่า นายกท่านเมตตาบ้างนายกท่านช่วยผมบ้าง ล้วนเป็นทำนองนี้ทั้งสิ้น ที่จะนินทาท่านไม่มี ปีนี้นายก69ขวบหนุ่มใหญ่เต็มตัวโง่เฮงเดินอยู่ตรงตำแหน่งแก้มกับริมฝีปากล่าง ทั้งสองตำแหน่งยังสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรน่าห่วง เพียงแต่บริวารต้องเสริมให้เต็มร้อยเท่านั้น เดี๋ยวนี้คนอายุ70ไม่ใช่คนแก่ เป็นคนแกร่งประสบการณ์เหมือนกะทิเคี่ยวแตกมันได้ที่จะทำเป็นน้ำแกงก็อร่อยตักแบ่งเป็นหัวกะทิหยอดหน้าก็เยี่ยม80นั่นแหละ ค่อยมานั่งใช้แหนบถอนหนวดมาดูว่างอกหรือยัง ถ้างอกก็หยุด แล้วให้หัวใจกับตีนมันพาไปอยากเที่ยวไหนก็ไปเลยสัก95ค่อยมาเป็นคนแถวหน้าสุดอีกครั้ง คือ บนเมรุ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ